กิจการให้ทางบริษัทสุรนารีเนี่ยเข้าไปดำเนินการบริหารจัดการตลาดนี่นะครับได้วางกรอบนโยบายเป็นเป็นเรื่องของการที่ตกลงกันว่าให้ดำเนินการตลาดในทางพัฒนา เรื่องการพัฒนาการจัดการตลาดจึงจึงเป็นแนวแนวคิดกับนโยบายที่ส่งไปถึงผู้เช่านะครับก็คือบริษัทสุรนารี ซึ่ง ก็ตกลงกันว่าให้ดำเนินการพัฒนาเพื่อให้เกิด ประโยชน์แก่สังคมและก็ทาง พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วเราจะอยู่อย่างเงี้ยเป็นตลาดใหญ่อันดับหนึ่งในภาคอีสาน นะครับแล้วก็พัฒนาตลาดต่อๆไปนะครับโดยการผลักดันของเจ้าของที่ดินเนี่ยแหละครับผลักดันก็ไปสู่บริษัทสุรนารีซึ่งเป็นผู้จัดการบริหารตลาดและเป็นผู้เช่านะครับซึ่งจริงๆแล้วก็หนึ่งในกรรมการต่างๆก็เป็นลูกหลาน ของทาง ทางทายาทเจ้าของตลาดเจ้าของที่ดินตลาดอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็เห็นด้วยในการพัฒนาตลาดไปในทางที่ ที่ทางสังคมต้องการแล้วก็ ให้คงอยู่ให้กับชาวพี่น้องโคราชต่อไปครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้นามสกุลสุวรรณชาติติดต่อไป เพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งทางสายเลือด ทางครอบครัวและทางด้านกฎหมาย ศาลก็ได้สั่งแล้วว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้สุวรรณชาติติดต่อไป เพราะการกระทำของเขาถ้าอ้างสุวรรณชาติ ขอให้รับทราบกันด้วยว่า มันไม่ถูกต้อง ค่ะ
ใจรู้สึกยังไงบ้าง
ก็พอมีคำพิพากษามาทุกคนก็มีความสบายใจขึ้นค่ะ เพราะว่ามันก็ตัด ความกลุ้มใจของทุกคนออกไปอะเนาะมันก็ก็อายุมากๆกันแล้ว เราก็ตอนนี้ก็จะมุ่ง ดูแล ครอบครัวแล้วก็กิจการของบ้านเรา ให้มีความเจริญพัฒนาควบคู่ไปกับกับชาวเมืองโคราชนะคะ ให้ ทำทุกอย่างเพื่อคนโคราชและ พี่น้องพ่อแม่พ่อค้าในตลาดให้มีความเจริญ ให้ได้ให้ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ทุกคน ค่ะ
เรามีแผน เอ่อที่จะพัฒนา ที่ดินหรือตลาดตลาดแห่งเนี้ยให้เป็นตลาดขายส่งอันดับหนึ่งของภาคอีสานยังไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้แน่นอนค่ะเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆให้เป็นที่หนึ่งของภาคอีสาน เป็นที่ภูมิใจของชาวโคราชทุกคนค่ะ
พิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับศาลชั้นต้นใช่ครับแล้วตอนนี้คดีถึงที่สุดเลยก็ เป็นวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้างอิงตามใบสั่งการแสดงคดีถึงที่สุดตัวนี้ว่าไม่มีว่าไม่มีสิทธิ์ใช้นามสกุลแล้วใช่ครับเพราะเขาไม่มีสิทธิ์เขาไม่ใช่เป็นบุตรไม่ได้เป็น สืบสายโลหิตจึงไม่มีสิทธิ์ใช้นามสกุลแล้วก็ไม่สามารถใช้นามสกุลได้
เมื่อปีหกหกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วณวันนี้เจ้าตัวเขายังใช้อยู่ไหมครับ
ใน ปัจจุบันเนี่ย ต้องไปตรวจสอบในสารระบบว่าเขาได้ใช้หรือไม่อย่างไรอีกทีหนึ่งใช่ครับ